아 대박 진짜 มันแปลว่าอะไรคะ 대박 นะคะ แปลว่าสุดยอดค่ะ แต่ว่าวิธีการที่เราจะแสดงออกจะไม่เหมือนกัน 와 대박이다. 아 대박. 아 어떻게 이렇지? 아 진짜 대박이야. 와 진짜 아 믿기지 않아. 대박. สุดยอดเลยอะเฮ้ยจริงเหรอโหสุดยอดเลยอะสุดยอดมากเลยอะคนเกาหลีนะคะจะเป็นการเน้นสีหน้าท่าทางเขาจะเน้นเรื่องการใช้คำพูดน้ำเสียงเขาอ๋อ대박 오빠 대박이에요 오빠 진짜 대박이에요 จะมีการแสดงออกที่ค่อนข้างหลายรูปแบบมากเลยนะคะ อันนี้เราจะต้องไป match กับสถานการณ์เราเองนะคะ หรือแบบสมมติเราคุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าแบบเมาส์นู่นเมาส์นี่แล้วแบบเฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ대박 แต่ถ้าสมมติเราคุยกับผู้ชายนะคะแล้วผู้ชายมันก็แบบว่าเอ้ยเขาว่ายน้ำเป็นเขาเล่นเทนนิสเก่งนะคะอ๋อ진짜요 아 너무 대박이에요 คือเราก็จะต้อง plus plus มารยาของเราเข้าไปในแต่ละสถานการณ์นะคะ อย่าลืมไปใช้กันนะคะทุกคน บ๊ายบาย